สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ohmalone และพบกับผมโอมครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงชายที่ชื่อว่าเพชรทนงเพชรเฟอร์กัสนะครับเป็น นักมวยหนึ่งคนที่ผมค่อนข้างชื่นชอบในสไตล์การชกแบบมวยฝีมือเลยนะครับเอาตรงๆถ้าใครที่ชอบดูมวยบู๊ดุดันนะครับมาดูพี่เพชรทนงเนี่ยอาจจะไม่ค่อย get feel เท่าไหร่แต่ถ้าใครที่เดินสายกลางดูมวยบู๊ก็ดูได้ดูมวยฝีมือก็ดูได้คุณจะดูพี่เพชรทนงเนี่ยคุณจะดูสนุกมากนะครับแล้วก็ใครที่กำลังศึกษามวยการดูวิธีการเข้าทำการออกอาวุธการเก็บอาวุธคู่ต่อสู้หรือวิธีการดักต่อยดักเตะการชิงจังหวะในการออกอาวุธเนี่ยอยากให้ลองศึกษาดูฟอร์มดูไฟต์ของพี่เพชรทนงนะครับคุณจะได้รับอะไรเยอะมากๆแล้วคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับพี่เพชรทนงกันในคลิปนี้นะครับทุกคนครับหากว่าพร้อมแล้วอย่าลืมกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะฮะรวมถึงระบบ Membership แล้วก็ระบบ Super Thanks นะครับทุกคนสามารถกด Super Thanks ให้ผมได้นะครับเป็นกำลังใจในการทำงานของผมมากๆนะฮะไม่ว่าจะยังไงก็ตามครับคลิปนี้ขออนุญาตคุยกันแบบสนุกสนานแบบว่าไม่มี detail อะไรมาคั่นกลางมากนั่นนะครับคือผมก็เป็นคนที่พยายามที่จะเชียร์นะครับเชียร์นักมวยเก่งๆก็คือเราก็ชอบดูนักมวยเก่งๆถูกต้องไหมถ้าไม่เก่งเราก็อาจจะไม่ค่อยชอบดูแต่ถ้านักมวยบางคนไม่เก่งแต่ต่อยสนุกเราก็ชอบดูอยู่ดีนะฮะแต่พี่เพชรทนงเนี่ยเขาจะอยู่ในเวอร์ชั่นที่เก่งเป็นมวยฝีมือมีความคิดการวางตัวการใช้คำพูดต่างๆนานาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็น professional เป็นมืออาชีพเป็นเหมือนอาจารย์ครูละกันนะเอากันอย่างนี้ดีกว่าอย่างรถถังจิตรเมืองนนท์นะครับที่มวยบู๊ดุดันเนี่ยยังไปขอวิชาจากพี่เพชรทนงในช่วงที่รับมือซ้อมกับทาเครุอยู่เลยอ่ะก็เรียกได้ว่าพี่เพชรทนงเนี่ยถือว่าเป็นนักกีฬาหนึ่งคนที่นักมวยใครหลายๆคนเนี่ยนับหน้าถือตาแล้วก็ให้เกียรติแล้วก็มองว่าเป็นนักมวยที่มีความอาวุโส ด้านฝีมือทักษะชั้นเชิงเนี่ย มันเป็นชั้นครูเอาก็ตามตรงว่าพี่เพชรทนงเนี่ยช่วงหลังจากที่พ้นโทษแบนมาล่าสุดนะครับก็พอจะมีฟอร์มได้ต่อย ก็ดันป่วยนะครับแล้วพอจะได้ต่อยกับคู่ต่อสู้ของเขาที่ต่อยกันเมืองนอกวันนั้นต่อยที่กาตาร์ปะผมถ้าผมจำผิดผมขอโทษด้วยนะครับมันค่อนข้างนานแล้วผมเป็นคนที่จำอะไรสั้นๆก็คือผมไม่ค่อยจำอะไรยาวๆก็คู่ต่อสู้เขาดันแบบมีปัญหาทำค่าน้ำทำน้ำหนักไม่ผ่านแล้วสุดท้ายก็ ไม่พร้อมที่จะชกทำให้พี่เพชรทนงเนี่ยไม่ได้มีโอกาสได้ชกเลยทั้งเท่ากับว่า2ไฟที่ผ่านมาในช่วงประมาณ1ปีที่ผ่านมาเนี่ยแกยังไม่ได้ต่อยเลยนะครับนั่นก็เป็นเหตุที่เรายังไม่ได้เห็นแกชกเพิ่งเห็นล่าสุดก็คือต่อยอาราบาดีอามาราซอฟนะครับเรียกผิดเรียกถูกขออภัยนะครับชื่อเรียกยากนิดนึงนั่นแหละเป็นอีกหนึ่งจุดที่ผมเนี่ย ดูแล้วว่าอยากจะรอดูพี่เพชรทนงต่อยเพราะมองว่าไม่ว่าพี่แกเนี่ยจะแพ้หรือชนะ1คือพี่เพชรทนงอายุเยอะแล้วนะครับแล้วก็2คือแม้ว่าแกจะอายุเยอะร่างกายแกอาจจะตามด้วยวัยตามด้วยสังขารนะเนาะมันไม่มีใครเอาชนะสังขารได้แหละอันนี้เข้าใจได้แต่ด้านการฟิตซ้อมโภชนาการแล้วก็ทักษะสมองมวยของแกแล้วก็วิชาชีพมวยที่แกขัดเกลามาอย่างดีโดยเฉพาะคิกบ็อกซิ่งเนี่ย โอ้โหมันไม่ธรรมดานะครับผมคิดว่าแกรับมือมวยแข็งๆมวยแกร่งๆเนี่ยได้ดีเลยในการดักแทงเข่าดักตอบโต้อาวุธต่ออาวุธเนี่ย ดูเนียนหูเนียนตาสวยงามเป็นมวยยืนสวยงามประมาณนั้นนะฮะแล้วเราก็คิดกันมาโดยตลอดว่าเอ๊ะแล้วแบบเนี้ย พี่เพชรทนง แกจะได้เจอใครวะเป็นไปได้ไหมที่แกจะได้ไปเจอกับนักมวยใครสักคนหนึ่งที่ฟอร์มกำลังดีกำลังร้อนแรงพอจะเป็นไปได้ไหมที่แบบจะต่อยกับคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยผมก็คิดเล่นๆของผมมาพักหนึ่งแล้วนะครับก็แกต่อยใน weight แบนตัมเวทแต่เป็นทางฝั่งคิกบ็อกซิ่งซึ่งปัจจุบันเป็นโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นะครับแกก็บอกว่าแกอยากเจอแฮกเกอร์ตี้อยู่นะฮะแต่ นั่นแหละครับ ก็อาจจะยังไม่เร็วๆนี้เพราะว่าแฮกเกอร์ตี้ก็เพิ่งต่อยกับตัวของ ใครนะนักมวยจากประเทศจีนไปผมลืมชื่ออีกแล้วผมขออภัยด้วยนะครับผมลืมชื่อจริงๆก็เพิ่งชิงแชมป์ก็เพิ่งป้องกันแชมป์ไปล่าสุดแล้วก็เอาชนะไปได้แบบสวยงามด้วยนะฮะแฮกเกอร์ตี้ก็เป็นร่าง newborn และกันหลังจากที่แพ้น็อกซุปเปอร์เล็กมาก็ต่อยรัดกุมขึ้นเรียกได้ว่าเน้นต่อยจังหวะฝีมือไม่ขึ้นปล่อยเกมยาวแล้วก็เน้นเกมแบบชนะขาดลอยประมาณนั้นนะครับแฮกเกอร์ตี้ก็เห็นความแตกต่างและเก่งขึ้นมากก็ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะหรือว่าจะเป็นซุปเปอร์เล็กก็ไม่รู้ว่าเขาจะต่อยกันได้ไหมหรือว่าอาจจะเป็นทางฝั่งมวยจากต่างประเทศไหมนะครับก็มวยญี่ปุ่นแกก็เคยต่อยมาแล้วเนาะแต่ก็มันมีอยู่คนหนึ่งครับที่มีแววและเข้าเขาหน่อยอย่างยูกิโยสะซึ่งยูกิโยสะเนี่ยเพิ่งเข้ามาใน ONE Championship นะฮะด้วยความที่ต่อยเตะมวยรัสเซียยกล้อไปแบบยับเลยวันนั้นผ้าพันมือแกก็ไม่พันนะฮะแล้วก็โชว์ฟอร์มเตะขาแบบเหนือชั้นนะฮะเหมือนซุปเปอร์เล็กเตะทาเครุเลยแล้วแกก็มาจากค่ายเดียวกับทาเครุเลยสิเพราะงั้นเป้าหมายของยูกิโยสะเนี่ยแกก็ลั่นวาจาแล้วนะว่าแกอยากจะแลกเดือดเตะขากับซุปเปอร์เล็กแกอยากจะเจอกับนาบิลอานานแกบอกว่าแกอยากจะเจาะยางนาบิลให้แบบแตกกันไปเลยอะประมาณนั้นนะครับที่แกพูดไว้นะแล้วแกก็บอกว่าแกก็อยากเจอกับแฮกเกอร์ตี้ก็เข้าใจได้นะฮะแฮกเกอร์ตี้เป็นแชมป์นะใครๆก็อยากเจอกับแชมป์อยู่แล้วมันเป็นเป้าหมายของนักกีฬาทุกคนอยู่แล้วซึ่งยูกิโยสะมา feel เนี้ยไม่กลัวใครเลยและดุดันสุดๆผมก็เลยมองว่าเอ้าแต่ก็มีชายหนึ่งคนนะที่เป็นยอดฝีมือจากบ้านเราเหมือนกันอย่างเพชรทนงถูกต้องไหมครับเพราะว่าตอนนี้ซุปเปอร์เล็กก็มีปัญหาด้านอาการบาดเจ็บด้วยการเรียกฟอร์มเก่งคืนมาด้านสภาพจิตใจใช่ไหมนาบิลก็ยังเป็นแชมป์เฉพาะกาลทางฝั่งมวยไทยเขาก็อาจจะต้องมีรันเวย์ของเขาให้วิ่งต่อไปถูกต้องไหมครับแล้วก็ซุปเปอร์เล็กก็ยังเป็นแชมป์135 ปอนด์อยู่ทางฝั่งคิกบ็อกซิ่งนะฮะก็ไม่รู้ว่า 145 ปอนด์คิกบ็อกซิ่งเนี่ยทางรายการจะหยิบยื่นโอกาสให้ซุปเปอร์เล็กเมื่อไหร่อันนี้เราก็ตอบไม่ได้ซึ่งแน่นอนนะครับว่าตัวยูกิโยสะต่อย 145 ปอนด์แบนตัมเวทผมก็เลยมองดูว่านักมวยที่มีช่องว่างแบบว่างแบบว่างจริงๆอ่ะนั่นคือพี่เพชรทนงฮะเพราะว่าอย่างแฮกเกอร์ตี้เพิ่งต่อยไปใช่ไหมก็อาจจะเวียนไปต่อยมวยไทยก่อนนะครับหรือว่าถ้าแฮกเกอร์ตี้มีโอกาสได้ชิงกับนาบิวอานานจริงๆ2คนใน choice นั้นถูกตัดออกไปทันทีซุปเปอร์เล็กถูกตัดออกไปอยู่แล้วเพราะว่าอาจจะต้องกลับไปป้องกันแชมป์ของตัวเองนะฮะก็มีหน้าที่ของตัวเองรับอยู่อะแต่คนที่มันมีช่องว่างอยู่ตรงนั้นแบบ100 ล้าน%นะและพร้อมเสมอแบบพร้อมเสียบพร้อมต่อยก็คือพี่เพชรนะฮะก็เลยมองเป็นไปได้ว่าเฮ้ยพี่เพชรเนี่ยจับมาต่อยกับยูกิโยสะในไฟต์หน้าต่อไปเนี่ยดีนะผมก็ไม่รู้ว่าใครจะชนะยูกิเขาแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับ แต่พี่เพชรทนงก็เป็นนักมวยที่มันสมองมวยเขาชั้นครูอ่ะก็เลยมองว่าด้วยร่างกายการเตะที่แข็งแรงแบบเนี้ยกับมวยสมองชั้นครูหาจังหวะหลักเหลี่ยมหลักต่อยเก่งเนี่ยมาเจอกันผมว่าเหมาะสมน่าดูและเป็นมวยคิกบ็อกซิ่งที่จะเป็นชั้นครูอีกหนึ่งคนเลยที่แบบปะทะกันแล้วคนดูแบบเราๆอะครับจะได้รับอะไรแบบเยอะเรียกได้ว่าแบบดูทักษะเพชรทนงดูวิธีการเข้าเตะของยูกิโยสะดูวิธีการดักเตะของยูกิดูวิธีการแยบการออกอาวุธของเพชรทนงดูวิธีการป้องกันสกัดลูกเตะยกล้อของยูกิ เนี่ยมันจะมีรูปแบบการแก้เกมกันแบบช็อตต่อช็อตทีต่อทีช็อตต่อช็อตทีต่อทีผมก็เชื่อว่าทั้งสองคนเนี่ยด้านมันสมองการแก้เกมบนเวทีเนี่ย วันนี้พูดเลยน้ำลายไหลตลอดเลยนะฮะอ่ะผมคิดว่าเป็นเลิศกับทั้งคู่อยู่แล้วแล้วมาประกบปะทะกันแบบนี้มันก็ต้องมีใครคนใดคนหนึ่งอาจจะต้องเพียงพล้ำไปนะฮะมันเกิดขึ้นได้แล้วก็มีใครคนหนึ่งที่ต้องเอาชนะไปได้ในท้ายที่สุดเพราะว่าวันไม่มีเสมออยู่แล้วแต่ก็มองว่าจะเป็นคู่ที่แฟนๆสายมวยฝีมือเนี่ยมาดูคู่นี้แล้วนั่งเก็บ detail นั่งตกตะกอนกับคู่นี้ดีๆแบบดูซ้ำดูซ้อนดูไปเรื่อยๆเนี่ยผมว่าเราจะได้รับมุมมองได้รับวิธีได้รับเทคนิคการต่อสู้เนี่ยโอ้โหเยอะมากเรียกได้ว่าเอาไปปรับใช้กับในค่ายของตัวเองหรือใครที่เป็นคนที่กำลังทำมวยอยู่ใครที่แบบเฮ้ยเป็นหัวหน้าค่ายกำลังพัฒนาหรือปั้นนักมวยให้เป็นสายคิกบ็อกซิ่งหรือว่านำคิกบ็อกซิ่งไปใช้ต่อยอดในมวยไทยดู step ดูจังหวะการออกอาวุธเขาดูการดึงรูปแบบรูปเกมแบบเนี้ยโอ้โหผมมองว่าเราจะได้รับอะไรจากไฟต์นี้เยอะจริงๆนะครับก็เป็นอะไรที่ผมค่อนข้างที่จะคาดหวังและอยากจะให้รายการวันเนี่ยจัดคู่นี้มาให้ohmaloneนิดนึงผมมองว่าเหมาะสมแล้วก็จะเป็นไฟท์ที่เราจะได้เห็นความเก่งกาจกันของทั้งคู่นะฮะแล้วผมก็กล้าบอกได้เลยว่าไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ ใครก็ได้ผมยินดีหมดนะครับแต่ถ้าถามว่าผมเลือกเชียร์ใครแน่นอนว่าคุณจะดูมวยให้มันต้องเชียร์หนึ่งคนนะครับสมมติคนนี้กับคนนี้เจอกันอ่ะคุณลองเชียร์หนึ่งคนดูแล้วส่งกำลังใจลุ้นเขาแบบทุกยกอ่ะคุณจะดูมวยสนุกขึ้นมาแต่ถ้าคุณแบบใครก็ได้มันก็ อย่างเงี้ยมันก็ดูแบบเฉยๆอะไรแบบเฮ้ยนาบิลต้องชนะเว้ยไฟนี้ต้องเป็นนาบิลสิแต่ไฟนี้คุณต้องเป็นซุปเปอร์เล็กเท่านั้นอะไรเงี้ยเนี่ยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแล้วเชียร์กันเองอ่ะมันแบบเชียร์ข้างใดข้างหนึ่งไปเลย 100% อ่ะมันจะดูสนุกนะครับซึ่งเอาตรงๆผมก็เชียร์เพชรทนงคนไทยอยู่แล้วนะครับก็ ชอบในความเป็นมันสมองมวยละกันแล้วก็คลิปนี้ก็แบบพยายามที่จะแบบปลุกปั้นความรู้สึกของทุกๆคนให้แบบมองเห็นความเป็นยอดฝีมือของพี่เพชรทนงนะซึ่งพี่เพชรทนงเนี่ยยอดฝีมือบนเวทีไม่พอนะครับ ด้านล่างเวทีด้านการใช้ชีวิตด้านการหาเงินใช่ไหมและด้านการทำธุรกิจของพี่แกเป็นไงแกเทรดจนมีเงินนะเว้ยแกเทรดจนดูบ้านแกดิมีโต๊ะพงโต๊ะพูผมเห็นนาบิวไปหาช่วงนั้นที่เขาแบบมีปัญหาอะไรกันแล้วเขาไปคุยไปเคลียร์ใจกันอ่ะโอ้โหน่ารักมากนาบิวซื้อกระชงกระเช้าไปให้ น่าประทับใจสุดๆนะครับเนี่ยคือนักมวยเขาก็ยังมีความอบอุ่นความรักกันแล้วก็เข้าใจกัน แล้วผมก็เห็นถึงความอบอ้อมอารีของพี่เพชรทนงในหลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วก็ดูรู้สึกว่าเนี่ยแหละครับคือสังคมที่นักมวยเขายังรักกันเลย เราเป็นคนที่ดูมวยเหมือนกันน่ะเราก็ควรที่จะรักนักมวยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ดูพี่เพชรทนงเป็นแบบอย่างที่ดีเลย แม้ว่าใครๆหลาย ๆ คนชอบในอดีตเนี่ยถ้าคนดูมวย 20 ปีที่แล้วเนี่ยชอบบูลลี่นะนักมวยเนี่ยถ้าไม่ต่อยมวยแล้วจบไปเป็นยามนะจบไปขายลูกชิ้น จบไปขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยคือจริงๆ คือเป็นคำอาจจะไม่ได้เรียกว่าดูถูกหรอก แต่เรียกว่าคุณอาจจะดูนักมวยผิดไปมากกว่านะผมเห็นนักมวยจบไปแล้วเติบโตเป็นผู้เป็นคนก็เยอะแยะนะแมนนี่ปาเกียวฟลอยด์เมเวเทอร์หลายๆ คนที่ระดับโลกเจ๋งๆนะหรือรวมถึงนักมวยไทยณปัจจุบันหลายๆ คนเนี่ยหนึ่งในนั้นคือพี่เพชรทนงที่ประสบความสำเร็จทั้งบนเวทีและด้านล่างเวทีนะครับดูเป็นแบบอย่างไว้ แล้วก็นำไปปรับใช้กับชีวิตตัวเองดูครับดูวิธีการหาเงินของเขาดูวิธีการใช้เงินของเขาฮะแล้วก็ดูการจัดการเวลาของตัวของเขาเอง เห็นไหมฮะว่าวินัยบนเวทีเข้มข้น วินัยในการใช้ชีวิตแกก็เข้มข้นเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนักมวยดีๆเจ๋งๆ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆรุ่นใหม่ๆก็เยอะนะฮะหนึ่งในนั้นคือค่ายของพี่ซุปเปอร์บอลฮะซุปเปอร์บอลเทรนเนอร์แคมป์นะฮะ training camp นะทั้งพี่ซุปเปอร์บอลก็เก่งนะครับน้องโอก็เก่งนะครับพี่เพชรทนงก็เก่งเรียกได้ว่าเก่งบนเวทีทุกคนอยู่แล้ว แล้วก็รูปแบบทักษะการใช้ชีวิตด้านล่างเวที แต่ละคนก็มีดีกรีที่ดีไม่แพ้กันเลยนะพี่ซุปเปอร์บอลก็ลงทุนเปิดค่าย น้องโอก็มีการปั้นลูกขึ้นมานะฮะทำแบรนด์เสื้อนู่นนี่โอ้โห ทุกคนคือเจ๋งหมดนะฮะเนี่ยคือแบบอย่างที่ดี ผมมองว่า mindset ที่ดีเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ในทุกๆมุมมองในวันต่อวันอยู่แล้ว คุณลองเปลี่ยนมุมมอง วันนี้ดูแล้วก็ลองมองอะไรที่มันดีบ้าง แล้วก็หยิบจับมาใช้บ้าง ไม่ใช่แบบเห็นเขารวยแล้วไปอิจฉาเขาอิจฉาไม่ได้เลยครับ เห็นเขารวยแล้วลองไปศึกษาดูซิว่ารวยยังไงวะเขาต่อยมวยเขามีเงินนะเขาเอาเงินไปต่อยอดยังไงเขาเก็บเงินยังไง mindset การใช้เงิน mindset การใช้ชีวิต ความรัดกุมในชีวิตเขาเป็นยังไง แล้วลองมาปรับใช้กับตัวเราดูนะผมเชื่อว่าตรงนี้เราจะได้รับอะไรดีๆเยอะก็คลิปนี้จริงๆ ไม่มีอะไรมากเลย เพียงแค่อยากจะเห็นยูกิโยสะ versus กับเพชรทนงเพชรเฟอร์กัสก็เท่านั้นเองครับ แล้วก็ทุกคนครับมองยังไง มองว่าจุดแข็งพี่เพชรทนงคืออะไร มองว่ายูกิโยสะนอกจากลูกเตะขาแล้วก็ยังมีลูกอะไรอีกที่มันยังโหดอยู่ดันมิกาสกิไหมหรือว่าหมัดยูกิเขาก็แข็งแรงไม่แพ้กัน แต่แน่นอนนะครับว่าผมดูแล้วว่าร่างกายยูกิโยสะเนี่ยเหนือกว่าพี่เพชรแน่นอน แต่บนเวทีเป็นยังไงไม่รู้รอลุ้นกันอีกรอบนึงนะฮะแต่ขอให้คู่นี้เกิดขึ้นสักครั้งหนึ่งแล้วผมว่าน่าจะมันเดือดถูกคู่สุดๆครับทุกคนไม่มีอะไรเจ๋งและมันไปกว่าคู่นี้อีกแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูมวย แล้วลองเปลี่ยนมุมมองการดูให้ลึกขึ้น แล้วก็ดูให้มันมี detail มากขึ้น เชื่อว่ามวยเนี่ยได้รับอะไรดีๆเป็น inspiration ให้กับชีวิตคุณอีกเยอะครับ ดังคำที่บอสชาตรีบอกนะฮะอ่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ